มาอยู่กันที่ APT Jeju 2025 ครับผม ในรายการ Main Event Day 4 ครับ action เริ่มจากคุณหลี่ปีเจิ้นนะครับ ถือ King Queen Suit ที่ตำแหน่ง button ครับ หรือว่าปุ่มนั่นเองครับ เลือกที่จะ raise ออกไปที่ 250,000 หรือประมาณ 2.1 Big Blind ครับผม แล้วมาเจอกับคุณเทสึโร่ครับ ถือ 19 Off Suit ครับผม เลือกที่จะ call เข้าไปครับ จากตำแหน่ง Big Blind ครับผม แล้ว flop ออกมาเป็น 7 6 6 ครับผม ทำให้คุณเทสโลเนี่ย สามารถ runner flush ได้นะครับ เลือกที่จะเช็คออกไปนะครับตรงนี้ แล้ว range เนี่ยเป็น range ของ Big Blind นะครับ เลือกที่จะเช็คกลับนะครับ เพราะว่ามี 2 over ครับผม แล้ว turn ตกมาเป็น A Diamond ครับทำให้เอาของคุณเทสโลเนี่ย บานเลยครับทีนี้สามารถตก Diamond ได้นะครับ แต่ A เนี่ยคุณหลีปีเจินมีได้มากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นคน Open Raise นะ ต้องมาดูครับว่าคุณหลีปีเจินจะเลือก action ยังไงครับ จะ represent range ตัวเองเลยไหม หรือว่าจะเลือก Control Pot ต่อไปครับ นี่ครับเลือกที่จะเช็คนะ โอ้โห ไม่เลือก represent ครับ แล้ว river ตกออกมาเป็น 7 ครับผม 6 กับ 7 นี่คุณเทสโลมีได้มากกว่าจริง ๆ ครับตรงนี้ ต้องมาดูแล้วครับว่าจะ represent range หรือเปล่า เนื่องจากคุณหลีปีเจินเนี่ยไม่ raise ตรง turn นะ เพราะว่า A ตกนะ ผมว่าคุณเทสโลน่าจะเห็นตรงนี้แล้วครับ และผมคิดว่าเขาน่าจะ exploit ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับคุณเทสโลกำชิปมา 1 ตั้งนะครับ เลือกที่จะ bet ออกไปเลยครับ bet ออกไปที่ 650,000 หรือประมาณ 5.4 Big Blind นะ bet pot เลยครับตรงนี้ คุณหลีปีเจินจะเชื่อหรือเปล่าครับ โอ้โห King Queen suit ปิวเลยครับผม สุดยอดจริงๆนะตรงนี้ และสำหรับใครที่ชอบ hand มันๆอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราไว้ด้วยครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า Run good ครับผม